เฮ้ย เล่นดีๆก็เป็นนี่หว่า <laughs> ทำให้มันดีๆก็ทำได้นี่หว่า
พี่บอลป้าป้ามีร้านเติมเกม Racing Master ราคาดีๆแนะนำป่ะ
นี่เลยน้องชายร้าน Topupgamer เติมง่าย ถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วใช้แค่ UID ปลอดภัย ไม่มี refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สแกน QR Code หรือจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับ
สาวดงสดีผมอยู่เกม Racing Master นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับรหัสน้องกายครับผมนี่ขอบคุณมากเลยครับผมที่ให้ยืมด้วยนะพี่ๆทุกคนครับขออนุญาตมาลองรีวิวให้ดูนะเฮ้ยเสื้ออะไรวะเฮ้ยเอาอีกแล้ววะใส่ตัวเดียวทั้งคลิปเลยมั้ยเนี่ยก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมใต้ลิงก์ได้เลยนะครับผมเสื้อโฮมบอยเนื้อผ้าดีมากๆนะครับเผื่อสนใจกันมาวันนี้นะเราจะมารีวิว SLS AMG อีกรอบหนึ่งนะแต่รอบนี้นะครับ2เมตรเดี๋ยวเราไปดูน้องจูนน้องกายหน่อยละกันใช้เป็น2 3 2 3 2ผมก็จะใช้ตามเลยเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยตาแรกเลบูลีขออนุญาตเลยโอ้โหแล้วรถอย่างสวย
Okay.
อุ้ยโอ้โหเป็นกากเพชรนะเนี่ย วิบวับเชียว แล้วมีแม็กเหมือนเดิม อุ้ยเสียงที่คุ้นเคย เฮ้ยชิขอบเป็นขอบชีสวู้หวานเจี๊ยบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออคันนี้มันต้องนี่ว่ะ ระวัง ระวังไหล <laughs> เกือบหัวทิ่มทุกคนเกือบหมุน มันหนักๆยังหนักๆอยู่เลยแต่ว่าจะบอกก่อนว่า พอมันเป็น2เม็ดผมรู้สึกว่ามันเบาลงเยอะเลยว่ะ ผมจำความหนักของมันได้อยู่นะ รอบนี้มันเป็น ไม่ได้หนักเท่ารอบที่แล้วว่ะ พอมันเป็น2เม็ดมันเบาขึ้นมากกว่าเดิมเลยทุกคน จำ0เม็ดที่ผมรีวิวได้ไหม ผมให้มันเป็นรถที่ผมรู้สึกหนักที่สุดแล้วนะ พอมันเป็น2เม็ดอะผมรู้สึกว่ามันเบามากกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ คุมง่ายกว่าเดิมมากๆเลยนะครับเออแปลกดีว่ะ เฮ้ย ชอบ <laughs> นะชอบเฉยเลยสองเม็ดแล้ว มันเพลินเลยอะ เฮ้ย ถามจริงเหอะ มันจะชนทุกรอบเลยจริงๆเหรอวะ มันจะไม่ชนบ้างได้ไหม มาตาที่2แล้วทุกคนเกาะชิชิลีชายฝั่งไข่มุกครับผมว่าตานี้ผมมีโอกาสลื่นหัวแตกต้องเม้มหน่อยนะทุกคนเพราะว่ารถมันค่อนข้างไหลว่ะมันหนักคือเดี๋ยวนี้รหัสตัวเองแทบไม่ได้เล่นเลยนะยืมไปทั่วนะขอโทษด้วยนะขอโทษแล้วกันที่ไม่มีตังเติมแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็พูดตรงๆเลยนะไม่มีตังเติมครับพี่ๆเพื่อนๆน้องนะครับก็ต้องยืมรีวิวไปก่อนเรื่อยๆเนี่ยนะครับขอบคุณมากๆทุกคนด้วยนะครับที่ให้ยืมรีวิวด้วยนะขอบคุณที่เอ็นดูผมนะครับ <laughs> เฮ้ย เอาเป็นว่าเอามาลอง feel นะคือแบบผมเป็นคน feel แบบ
どう？これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
feel ก็คือ feel จริงๆอะ ถ้าผมรู้สึกว่าผมชอบผมก็จะบอกชอบแต่มันต้องเชื่อผมหรอกเอาจริง ดูเป็นเพลินๆอะดูเอาเพลินเอาไม่มีสาระเอาแบบ feel นะครับ feel เหมือนเพื่อนมาเล่นเกมให้ดูแล้วเราก็มานั่งคุยกัน ใต้คอมเมนต์อะไรอย่างงี้ นั่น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 รถสายเลยทีเดียว เพลินๆชิวๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
スーパーアイドルの登場だよ。
โอ้โห หวานเจี๊ยบโค้งนี้ ไปครับยาวๆ
どう？
จาก 2เม็ด
これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
ตามยัง แทบไม่ทันกันนะทุกคน นี่แค่2เม็ดนะเว้ย ถ้า5เม็ดจะขนาดไหนวะ มันจะเหมือน GTR ป่ะ ทิ้งห่างแบบห่างจริงๆอะ โอเคเลยว่ะ ค่อนข้างจะชอบเลยนะพอเป็น2เม็ดแล้วมาโตเกียวเมืองที่ไม่เคยหลับไหลอุ้ยลื่นหัวแตกแน่เลยวะ มา feel รอบนี้นะทุกคนผมรู้สึกว่าไม่หนักเท่า0เม็ด0เม็ดนี่คือผมรู้สึกได้เลยว่าหนักมากๆ แต่ตอนเนี้ย พอมันเป็น2เม็ดผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักเท่าเดิมแล้วอะ
Okay.
ก็โอเคนะผมว่าโอเคเลย เพราะก่อนหน้านี้ผมพุ่งตรงก็คือหนักมากแล้วก็ สักทีหนึ่ง <laughs> มันหนักมากๆเว้ย เล่นไปบ่นไปอ่ะfeel นั้นเลย อุ้ยหูขอบชีสเลยเมื่อกี้
どう？
ประตูแทบพัง
これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
พอมาเป็น2เม็ด มันดีขึ้นค่อนข้างจะมากเลยนะ ชิวๆครับ ยามราตรี ล้อมีไฟด้วยสบายแล้วเกี่ยวอะไรวะ จุ่มอีกสักทีหนึ่ง
どう？これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
ชิวๆครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ SLS ครับ2เม็ด นี่ดับช่างมันครับ เฮ้ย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 เกือบลื่นเกือบหัวแตกสัมผัสได้เลยว่าจะหมุน โอเคประมาณนี้ตานี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มาทุกคนบาร์เซโลนาระบำคาโตเนียเว้ย ขอตึงๆได้ไหมตานี้ ได้เลยครับเป็นโหมด switch mode God mode มา มี God mode ด้วยเหรอวะ
どう？これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
นี่ มาดีว่ะ เออ <laughs> เออเอ้ยเกือบชน
ここからがクライマックスだよ。
ถ้า ไม่ชนไม่ใช่ผมนะเว้ย ตอนนี้คือไม่ใช่ผมอยู่นะถ้าชนเมื่อไหร่คือใช่เลยเฮ้ย จริง ชิวๆเลยครับผมเล่นเอาฟิล
どう？これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
โอ้โห หวานเจี๊ยบตานี้ <laughs> เออมันได้อย่างงี้ดีวะ
燃えてきたよ。
โอ้โหเนียนว่ะ เฮ้ยอย่าทักอย่าทักโหทักทีนี้เป๋เลย เฮ้ย ทักทีเป๋เลยทุกคน <laughs>
どう？これがスーパーメテオソニックアタックの凄さだよ。
นี่เป็นไง เฮ้ยไอบอลเมื่อวานเนี่ยไม่ชนได้ยังไงวะ ไม่ชนได้แต่ความเร็วมีไหมไม่มี <laughs> ขับช้านั่นแหละประมาณนั้น นี่โอ้โห ตอนนี้ทำดีนะเนี่ย <laughs> แต่มันเร็วได้กว่านี้นะผมเบรกเยอะไปหน่อยมาทุกคนตาท้ายแล้วว่ะโซล่องลอยบนแม่น้ำฮันครับผมตานี้ต้องเล่นดีๆหน่อยละเพราะว่า เดี๋ยวนะทุกตาแหละฮัลโหลไอบอล ผมต้อง ขออนุญาตทำแต้มหน่อยวะ นี่มาดีมาดี เฮ้ยเฮ้ยเกือบเลยป้ายทุกคน อย่าลืมนะทุกคนคันนี้แบบ อย่าแตะค้างแล้วกันเลี้ยวอะ แตะค้างนี่เขวเลยนะ feel เหมือน Z4 อะเออ เลี้ยวค้างนี่แม่งไปนะเว้ย เกือบหมุนนะ นี่ มาดีมาดี เฮ้ยเล่นดีๆก็เป็นนี่หว่า <laughs> ทำให้มันดีๆก็ทำได้นี่หว่า เฮ้ย ทำได้นะไม่ชนนะแต่ว่าเวลาไม่ได้เลย <laughs> ฟิลแบบไม่ชนแต่ว่าทำเวลาไม่ได้ นี่เป็นไงใครวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไอบอลมันเกิดไอบอลมันเปิด God Mode ว่ะ God Mode เหรอวะ God Mode อะไรวะ เฮ้ย
この勢いだよ。
ใครวะเนี่ยใครเล่นอยู่วะทุกคน
ぶっちぎり。
เฮ้ยใครเล่นอยู่วะ <laughs> ไม่ชินกันนะดิ ไม่ชินกันนะดิปกติไอบอลต้องชนนะ เดี๋ยวนี้คือเล่น safe safe แล้ว play safe นะ นี่ play safe play safe นี่โอ้โห คือยังไงอะพัฒนาแล้วเหรอ ดับ <laughs> มันจะดี โอ้ยก็จบแล้วนะผมการเล่น SLS AMG นะครับค่อนข้างจะสนุกเลยทีเดียวเชียว 2 เม็ดผมรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะนะแล้วก็ไม่ได้หนักเท่าตอน0เม็ดอันนี้คือโอเคเลยพอไหลได้รู้สึกว่าอันนี้
Okay.
smooth กว่าเยอะอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้คลิปหน้าด้วยครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้ติดตามชมกันใหม่ได้ครับสวัสดีครับ บุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน